สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่3PAT Review ของพัดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Choetech PD 100 วัตต์ Dual USB-C Fast Charger ครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด เมื่อเทียบกับตัวของวัตต์ที่ปล่อยมาได้นะครับ และมีชิป GaN ภายในด้วย พลิกมาที่ด้านหลังนะครับ เราจะพบกับ Specification ครับ ที่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟได้สูงสุดนะครับที่ 100 วัตต์กันเลยทีเดียว และ USB-C ที่ปล่อยออกมานะครับก็จะมีสเปคประมาณนี้ครับ เรียกว่าสูงสุดนะครับก็คือ 20 โวลต์นะครับ 5 แอมป์นั่นเอง จะเป็นชาร์จแบบรูปแบบอื่นนะครับ เช่น18 วัตต์นะครับ ก็สามารถชาร์จได้นะครับ 36 วัตต์นะครับ 45 วัตต์อะไรพวกนี้ ก็ถือว่าหลักๆ แล้วเนี่ยเอามาชาร์จโน้ตบุ๊กเป็นหลักนั่นเองครับ หน้าตาจะมีประมาณนี้เลย ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะครับ พลิกมาเราจะพบกับ 2 ช่องเป็น USB-C ไฟ LED แสดงสถานะตรงนี้ครับ ที่เหลือเรียบๆนะ มาพร้อมกับขาแบบแบน สะดวกดีใช้งานง่าย ซึ่งน้ำหนักของ Choetech Charger ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 200 กรัมโดยประมาณเท่านั้น ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ เมื่อเทียบกับ output ที่ออกมาได้เยอะขนาดนี้ โดยการทดสอบวันนี้นะครับ เราจะเน้นชาร์จโน้ตบุ๊กเป็นหลักนะครับ ตัวอย่างตัวนี้คือ Acer Swift 5 นะครับ รุ่นใหม่ที่ชาร์จผ่าน Type C ได้ เสียบไป จะมีไฟ LED ขึ้นตรงนี้ 1 ดวงนะครับ ลองมาดูในโน้ตบุ๊กนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยสถานะการชาร์จไฟนะครับ ก็ขึ้นว่าชาร์จได้อยู่ ซึ่งจากอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมากับ Acer Swift 5 ตัวนี้นะครับ คือ 65 วัตต์นะ ดังนั้นเนี่ยอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ หรือ 65 วัตต์เนี่ยก็เพียงพอ ต่อไปนะครับจะเป็น MacBook ผมนะครับ เป็น MacBook ปี 2014-15 นะครับ อ่ะ เสียบเข้าไป ต่อเปาะได้ไหมเอ่ย โอเคครับ สถานะแบตเตอรี่ตอนนี้ขึ้นว่าชาร์จนะครับ นั่นแปลว่าสามารถที่จะชาร์จใช้งานได้ แต่เอาตรงๆแล้วแหละต้องบอกกันนะครับว่าผมทดลองชาร์จมาแล้วแหละ พอดีว่า power meter วันนี้เราไม่อยู่นะครับ คือถ้าชาร์จกับโน้ตบุ๊กเนี่ยที่เป็นแบบทั่วไป 60 วัตต์แบบนี้ชาร์จได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเป็น MacBook นะครับ ตัวนี้ 85 วัตต์นะครับ ผมรู้สึกได้เลยความเร็วของการชาร์จเนี่ยมันจะสู้อะแดปเตอร์เดิมไม่ค่อยได้นะครับ คิดว่ากระแสที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มนักนะ ดังนั้นถ้าโน้ตบุ๊กใหญ่ๆแบบนี้นะครับ 15 นิ้วเนี่ยกินเกิน 80 วัตต์นะครับ ชาร์จได้แต่ช้าหน่อยไม่เร็วเท่าอะแดปเตอร์เดิม แต่ถ้าโน้ตบุ๊กที่เป็น 14 นิ้ว 13 นิ้วนะครับ ชาร์จได้เร็วเท่ากับอะแดปเตอร์ปกตินั่นเอง และนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวตั้งโน้ตบุ๊กแบบนี้นะ ใครที่เอาไว้ต่อจอนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะ สามารถปรับเพิ่มลดขนาดนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย จะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ แบบนี้นะครับก็สามารถตั้งได้เลย ผู้สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมีโค้ดส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับ 3PAT Review นะ ทั้งตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จนี้ใต้ลิงก์นี้ด้วยนะครับ ลองกดดูได้ครับสำหรับใครที่ซื้อ 919 นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไร วันนี้ผมพัดจาก3PAT ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าฝาก subscribe ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ